สวัสดีค่ะ กิ๊กนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านชวกรค่ะทุกคน วันนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ กิ๊กก็เลยพาน้องๆนะคะ มาเล่นดินอาบแดดค่ะ นี่นะคะ โชว์ตัวแรกเลยค่ะ น้องไก่แจ้นะคะ สีทองหางดำค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตะมุตะมิเล่นดินกันอยู่ค่ะ น่ารักมากๆเลย นี่นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ เป็นไก่แจ้สีเทาค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่คนจองกันเยอะมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นสีขาวนะคะทุกคน นี่ค่ะ น้องเล่นดินจนตัวดำปื้อๆเลยค่ะ แต่ยังไงน้องก็น่ารักสำหรับคนเลี้ยงเสมอค่ะ นี่นะคะกำลังอาบแดดค่ะทุกคน นี่นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ และดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นน้องสีขาวหางดำค่ะทุกคน นี่นะคะกำลังเล่นดินอย่างมีความสุขเลยค่ะ ต้องขังกรงไว้ค่ะ ไม่งั้นน่ะตีกันมั่วแน่เลยค่ะ นี่นะคะ ต้องขออนุญาตขังน้องเพื่อไม่ให้น้องตีกันค่ะ นี่นะคะ น้องกำลังเล่นดินอย่างมีความสุขค่ะ สีขาวกลายเป็นสีดำหมดแล้วค่ะทุกคน ดูนะคะ แล้วก็มีตัวน้อยๆนี่คือนกกระทาค่ะทุกคน ปล่อยเดินเล่นอย่างนี้ได้เลยนะคะ น้องไม่ดื้อไม่ซนค่ะ แล้วก็ไม่บินหนีด้วยค่ะ น้องน่ารักมากๆเลย นี่นะคะ แล้วก็ลูกสีทองหางเทาก็มาค่ะ นี่นะคะ บินเข้าไปทำอะไรลูกออกมา นี่นะคะ ลักษณะเหมือนพ่อเลยค่ะ แล้วก็มาดูคู่ต่อไปเลยนะคะ เป็นสีหิมะแดงค่ะ หรือว่าทองหางขาวนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ ที่แบบว่ามีคนอยากอุ้มเยอะมาก แต่ก็ต้องรอหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องผลิตไม่ทันเลยค่ะ ต้องรออุ้มกันชุดต่อไปเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องน่ารักฝุดๆเลย นี่นะคะ แล้วก็สีขาวค่ะ เป็นสีมงคลอีกสีหนึ่งนะคะ ที่บ้านชวกร ชอบมากๆเลยค่ะ แต่ว่าหงอนน้องโดนยุงกัดนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่เลย ตอนนี้กำลังใช้ยาทาอยู่ค่ะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็คงจะหายเป็นปกติแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะนำเสนอชุดนี้อีกชุดหนึ่งค่ะ เป็นไก่มินิโคชินค่ะ ที่รับมาใหม่ได้ไม่ถึงเดือนนั่นเองนะคะ นี่น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวกลมๆป้อมๆเลยค่ะ ดูสีดูลายนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นสีที่เจ้าของฟาร์มชอบอีกสีหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ตาบ้องแบ้วเลย น่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะ ไปดูไก่แจ้กันต่อเลยดีกว่า นี่นะคะ เป็นไก่แจ้สีดอกหมากค่ะ นี่นะคะ กิ๊กจะพาไปดูทุกสีเลยว่าไก่แจ้บ้านชวกรนั่นมีไก่แจ้สีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ ไก่แจ้สีดอกหมากค่ะ มีผู้หนึ่งเมียสองค่ะ ขนาดมีเมียสองตัว ยังไข่ไม่ทันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ น้องขันเสียงเพราะมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะ เป็นสีป่าเหลืองค่ะ เป็นสีไทยโบราณเลยนะคะ นี่ น้องกำลังเล่นดินอย่างมีความสุขค่ะ นี่นะคะ จูจีกันสองตัวค่ะ อุ๊ย เห็นแล้วอิจฉาไก่จังเลย แล้วก็นี่นะคะ เป็นพ่อพันธุ์ขาวหางดำค่ะ ตัวนี้ยังโสดอยู่นะคะ มีใจก็ทักมาหากันได้ค่ะทุกคน แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เบญจรงค์ค่ะ อาจจะขี้เหร่สักหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องขนยังขึ้นไม่เต็มเลยค่ะ ดูค่ะ ยังมีแหว่งๆอยู่บ้างนะคะ แต่ตัวเมียเนี่ย ฟอร์มสวยมากๆเลยค่ะทุกคน กำลังผลิตลูกอย่างเต็มอัตราเลยค่ะ ใครอยากอุ้มต้องรอหน่อยนะคะ นี่นะคะ หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ สีเข้มๆเลยค่ะ เบญจรงค์ของฟาร์มบ้านชวกรนะคะ นี่น้องน่ารักมากๆเลย สีสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ช่วยกดติดตามบ้านชวกร เป็นกำลังใจให้บ้านชวกรได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ชมคลิปใหม่ๆของบ้านชวกรค่ะ สวัสดีค่ะ